กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links วันนี้จะมารีวิว deck ฟาร์ม ยู เซ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมนำเสนอทั้งหมด สาม deck นะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันมีเยอะกว่านั้นนะ แต่ผมเอา สาม deck ที่ผมคิดว่ามันน่าจะฟาร์มง่ายนะครับผม แล้วก็น่าจะทุกท่านน่าจะพอมีการ์ดกันบ้างนะครับ โอเคนะ ดังนั้นทุก deck นะครับผมที่ผมรีวิวเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะบอกทุกครั้งนะครับว่าการ์ดในชุดนี้นะครับผมทำอะไรได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ แล้วก็สามารถเปิดหาจากซองไหนบ้างนะครับในแต่ละคลิป deck นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มจากที่ตัว deck นี้ก่อนนะครับ deck นี้นะครับผมอย่างแรกคือ ไม่ต้องใช้ skill ครับ ใช้ skill ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดใช้อ่าพอ skill มาปุ๊บเนี่ย deck นี้จะมี concept ง่ายๆนะครับผมก็คือการฟิวชั่นเพื่อปิดล็อกนะครับผมเพราะว่ายูเซเนี่ยเขาจะใช้การฟิวอ่า synchro monster นะครับผมอัญเชิญมาก่อน พออัญเชิญขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอ่าก็เขาถึงจะมีเอฟเฟกต์นะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถปิดช่องการอัญเชิญ monster เขาได้นะครับผมให้เหลือแค่ช่องเดียวยูเซจะทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่า tuner monster เนี่ยมันต้องมีใช้พื้นที่ สอง ช่อง ถ้าเราปิดไป สอง ช่องปุ๊บคือจบนะครับ deck ยูเซตายทั้ง deck นะครับผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ concept deck นี้ง่ายๆนะครับผมอย่างแรกก็คือเป็น deck fusion นะครับอ่าก็เปิดเกมโดยการอืมล็อกฟิวชั่นนะครับผมโซนฝ่ายตรงข้าม สอง ช่องนะครับทำให้ไม่สามารถตีได้ขึ้นมานะครับ ก็แค่นั้นเองเป็น deck โอจามะฟิวชั่นธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น monster search หาฟิวชั่นนะครับ แล้วก็อ่าโอจามะบูนะครับ ก็ถ้าเกิดถูกทำลายจากการต่อสู้ก็ search หาโอจามะนะครับผมสองใบจากใน deck นะครับ ก็เออ search หา Black นะครับผมกับ Green นะครับเข้ามาได้นะครับ ราชาบึงโคลนนี้ก็เหมือนเป็นส่วนประกอบฟิวชั่นนะครับอ่าแถมทิ้งการ์ด search หาฟิวชั่นในต่างหากนะครับเซตแล้วก็เซตการ์ดนะครับผมยายนะครับผมก็อย่าลืมพก Anti Magic Arrow ไปด้วยครับ เพราะยูเซมันมีหุ่นไล่กาเหล็กนะครับผม cancel การโจมตีได้หนึ่งครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องกันไม่ให้การ์ดเปิดนะครับฟิวชั่นสามใบนะครับ อย่าลืมนะครับผมโอจามะคันที่นะครับผมเอามาใช้ด้วยนะครับ ช่องทางลับนะครับ แล้วก็โอจามะทั้งสองเซตทั้งสองแบบเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ deck ยูเซนะครับ ว่าแล้วไปดูดีกว่านะครับ ข้อดีของ deck นี้นะครับผมค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะครับผมที่มันสามารถฟาร์มอ่าโซนซีรีส์ของไฟดีได้เกือบทั้งหมดเลยนะ เอาละครับมาดูกันนะครับอ่าดังนั้นนะครับผมคือโชคดีถ้าเกิดเราได้เริ่มก่อนฟิวชั่นปิดช่อง deck ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสองช่องคือ win เกมนะครับ อย่างที่แจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับฟืบขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ผมได้เริ่มก่อนนะครับปุ๊บฟิวชั่นนะครับผมปุ๊บปุ๊บขึ้นมาล็อกสองช่อง พอล็อกสองช่องขึ้นมาปุ๊บจบเราชนะแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับยูเซนะครับจบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ได้แค่นั้นนะครับ จบแล้วอ่าเราก็ลงโอจามารูตั้งโจมตีเล่นๆนะครับ ให้เขาตีเข้ามานะ ไม่ตีขึ้นมานะครับ ผมก็เลยตรงเหมือนกันนะ คืออยากให้เขาตีขึ้นมานะ เราจะได้หมดกองนะครับอ่าตีขึ้นมาปุ๊บ search สองใบนะครับ search Black ครับผมกับ Yellow ขึ้นมานะครับ จั่วมานะครับก็ปล่อยเขาผ่านไปนะครับไม่มีอะไรนะครับ ต้องการรีดการ์ดในกองครับผมว่ายูเซเนี่ย tuner monster ค่อนข้างจะไวนะครับอันนี้ผมก็หมอบไว้หนึ่งใบนะครับผมหมอบฟิวชั่นไว้ไม่มีอะไรนะครับ คือผมรอฟิวชั่นโอจามะคิงเลยนะครับ อ่าราชาบึงโคลนนะครับก็นี่ครับปุ๊บสามใบนะครับ เป็นฟิวชั่นเป็นโอจามะคิงนะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับจบแล้วนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับยูเซนะครับผม จบแล้วนะครับ จุดอ่อนของ deck นี้นะครับผมก็คือเราต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนจะดีที่สุดนะครับและต้องฟิวชั่นได้แต่ turn แรกด้วยนะครับบางครั้ง turn แรกฟิวชั่นไม่ได้ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ อันนี้การ์ดเกินผมก็เลยรีบหมอบฟิวไปก่อนนะครับยูเซไม่มีการ์ดทำลายอะไรเลยนะครับผมมีแต่เอฟเฟกของ tuner monster เขาว่าขี้โกงนะครับ อ่า อ่าแล้วครับผมก็ปิดเกมแล้วนะกองผมหมดแล้วนะครับ อ่าย้ายนะครับผมเอฟเฟกทั่วไปครับ อยู่ในแท็กนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมตีปิดเกมนะครับ อย่าลืม Anti-Magic Arrow ตอนปิดท้ายนะครับไม่งั้นโดนห้ามตีคือจบเลยนะครับอ่าจบเกมนะครับ โอเคนะครับผม deck แรกฟาร์มชิวๆสบายๆนะครับ มาดู deck กันดีกว่านะครับรายละเอียด deck นะครับ อย่างแรกนะครับข้อดีของ deck นี้คือ deck นี้สามารถฟาร์มเอาไปฟาร์ม deck นี้เอาไปฟาร์มให้กับโซนไฟดีได้หมดเลยนะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์เลยเพราะว่าไฟดีเล่น synchro นะครับถ้าปิดช่องได้คือจบนะครับราชาบึงโคลนนะครับผมความสามารถการ์ดใบนี้นะครับสามารถทิ้งการ์ดใบนี้นะครับผมลงสุสานนะครับจากนั้นเอาการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือการ์ดใบนี้สามารถแทน monster นะครับผมฟิวชั่นแทนชื่อนะครับผมแทนชื่อได้หนึ่งชื่อนะครับอ่า ซึ่งในนี้ครับผมก็จะแทนพวกโอจามะ Green โอจามะ Yellow โอจามะ Black นะครับ เอาละครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีใบนี้หาอะไรแทนได้ไหมครับได้ครับมีพวก monster ครับผมสายขี้มูกอ่ะอ่าผมเรียก monster ขี้มูกนะครับแทนได้เยอะนะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แทนชื่ออะไรก็ได้นะครับ monster สาย synchro เนี่ย เนี่ยครับผมพวกเนี้ยพวกเนี้ยครับผมพวกนี้เลยทั้งหมดนะแทนชื่ออะไรก็ได้นะครับพวกนี้ก็เนี่ยพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับคือมันแทนได้เยอะมากนะดังนั้นไม่มีการ์ดใบนี้ไม่เป็นไรนะครับผมหาแทนได้นะครับหรือจะไปหาฟิลนะครับผมที่เกี่ยวกับฟิวชั่นนะครับผมอันนี้ใส่แทนได้ก็เช่นเดียวกันนะ search หาฟิวชั่นนะครับผม อ่า เนี่ยครับผมฟิลพวกอ่าเนี่ยครับใบนี้นะครับผมฟิวชั่นรีครับอ่ารีไซเคิลนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมเอาไว้ search หาฟิวชั่นคือทำยังไงก็ได้ครับให้มันฟิวชั่นมันขึ้นมือไวที่สุดนะเพื่อเราจะได้ fusion turn แรกให้ได้นะครับ โอจามะบูนะครับผมอ่าใบนี้นะครับผมหาได้จากไหนนะครับ แอปหนึ่งนะอ่า ใบนี้นะครับราชาบึงโคลนนะครับผมอยู่ในชุดเจเนอ่า Generation Next นะครับ โอจามะบูนะครับโอจามะบูนี่ก็คือได้ drop มาจากมันโจเมะนะครับ อ่าแล้วก็ level up มันโจเมะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับความสามารถการ์ดใบนี้คือถ้าเกิดใบนี้การ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้และตกลงสุสานนะครับสามารถ search หาการ์ดที่ชื่อโอจามะนะครับผมจากใน deck ขึ้นมือได้สองใบนะครับก็พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะ search หาโอจามะคันที่ก็ได้นะย้ายนะครับผมอันนี้ก็ขอผ่านแล้วกันนะพวก combo set นี่นะครับอธิบายเยอะแล้วนะครับโอจามะ Black Green Yellow นะครับผมมอนเหลืองไม่มีเอฟเฟกครับอ่า Anti Magic Arrow นะครับอันนี้ก็ได้จากอ่าแพนโดล่านะครับฟิวชั่นนะครับผมโอจามะคันทรีนะครับโอจามะคันทรีได้จากการ up level มันโจเมะนะครับเราก็จะได้มาใช้นะครับ อ่าช่องทางลับนะครับผมก็อยู่ในชุดของ Ultimate Rising นะครับชุดแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าย้ำนะครับผมข้อดีของ deck นี้คือมันฟาร์ม ไฟดีได้หมดทุกคนเลยนะครับผมเพียงแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดเรา fusion turn แรกไม่ได้นะครับผมเปอร์เซ็นต์เราก็แทบจะมีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะครับอ่าแต่เกิดฟิวชั่นได้ก็เหมือนชนะแล้วนะครับโอเคนะครับผมถัดไปนะครับ
There aren't many like me.
Team five D's all the way.
โอเคครับมาดูอากิกันนะครับโดยอากินะครับผมแน่นอนครับไม่มี skill เช่นเดิมนะครับผมซึ่งพระเอกเรานะครับผมก็เป็นพิสมานะครับความสามารถพิสมานะครับผมก็คือสามารถลงได้โดยการบูชยันนะครับผม monster สามตัวนะครับแล้วลงได้เลยนะครับและพอการ์ดใบนี้ลงมาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะไม่มีเอฟเฟกต์ครับดังนั้นถ้าเกิดยูเซทำการ synchro monster อะไรมาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถมีเอฟเฟกต์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยพิสมาลงมาก็คือปิดผนึกเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเราก็จะมี monster อะไรก็ได้ครับผมที่มาทำให้เราเอาตัวรอดไม่ตายจากการต่อสู้นะครับ ก็ต้องลุ้นนิดนึงว่าอ่าโดย deck นี้เนี่ยมันแพ้ยูเซตรงไหนนะครับมันแพ้ยูเซไอตัวที่มันสามารถตี monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษได้ทุกตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดยูเซอัญเชิญฟิวชั่น synchro ตัวนั้นมาเนี่ย monster เราแทบจะตายหมด deck เลยนะนะครับแล้วก็ต้องมานั่งลุ้นนะครับถ้าสามารถลงคอสโมได้นะครับผมไอตัวนี้นะมาปุ๊บนะครับในสนามมันจะสร้างโทเค็นนะครับในสนามมาครบเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถลงพิสมาได้เลยนะครับส่วน double summon เนี่ยอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วไปใส่การ์ดใบอื่นแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดใครกลัวไอตัวการ์ดจับคว่ำนะครับผมก็จะลองใส่ดูก็ได้นะครับ อ่า เอาเป็นพวกนี้นะครับผมเผื่อลงมาปุ๊บอ่ายูเซ synchro ลงมาเนี่ยจับใบจับนอนนะครับผมแท็บโคจับคว่ำขึ้นมานะครับไอตัวนั้นก็ตีไม่ได้แล้วนะครับก็ให้มันหายหายไปซะนะ โอเคนะครับ ส่วนพวกการ์ด monster พวกนี้ครับจะมีเอฟเฟกต์ก็คือตัวเขาเนี่ยจะสามารถ search หาตัวเขาเองเนี่ยมาแทนการจอดตอมการโจมตีได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ประมาณนี้ไปนะครับทิกกี้นะครับผมอันนี้ก็อัญเชิญแบบพิเศษนะครับผมลงมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนการ์ดยายคอเซ็ตก็เหมือนเดิมนะครับตามนี้ไปส่วนการ์ดป้องกันตัวเองนะครับผมก็สามารถใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผมจะใส่อ่าดอ ดออิงดออิงมิดฟอร์ดนะครับผมก็ได้นะครับเป็นการ์ดระดับค่อนข้างจะแรงนะคือใบนี้นะครับหรือจะไปใส่พวกการ์ดจับนอนนะครับพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งหรือจะเป็นวิสตอมนะครับผมแต่ผมชอบเล่นอ่ากำแพงใหม่มากกว่านะ Wall of Destruction นะครับผมเพราะว่า การ์ดใบนี้เนี่ยมันทำให้ monster ของยูเซทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตีลดลงเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยพอ monster ยูเซพลังโจมตีลดลงขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำอะไรเราได้นะครับนอกจากจะเอาไป synchro ไป tuner นะครับก็ประมาณนั้นไปนะครับ อ่า มาดู concept deck ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่า save ไปก่อนนะครับอันนี้ผมยังใส่ double summon อยู่นะที่ให้ดูนะครับผมแต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าพิสมานี่คือเขาลงได้ทันทีนะครับถ้ามี monster สามตัวเต็มเมื่อไหร่นะครับ เอาละครับ เอาละครับ โอเคนะครับ อ่าละครับก็ลงไปนะครับ อ่าผมมี monster สามตัวเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมได้ key มาหนึ่งตัวนะครับผมได้คอสโมมาแล้วนะครับ Cosmic Cosmic นะครับ ฝ่ายตรงข้าม tuner เรียบร้อยแล้วนะครับผมลง Stardust มาตั้งแต่ตาแรกเลยนะครับ ครับเรียกหนูมาป้องกันการโจมตีนะครับ แน่นอนนะครับผมผมก็หา monster ไปป้องกันการโจมตีเรื่อยๆนะครับ ตีมานะครับผมเราก็หนูก็ search มาเรื่อยๆนะครับ ยูเซเขาก็ตีไม่เข้านะกองเกาก็ลดลงด้วยนะครับหาของง่ายขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับ โดนนะครับ โดนครับ search มาครับผมตั้งป้องกันต่อนะครับ จั่วการ์ดนะครับ ตีมาครับโดนนะครับ เปิดมาป้องกันอีกรอบนึงนะครับ ยังไม่เปิดนะ คือผมไม่อยากให้ยูเซเขาเสีย life point นะครับ อ่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ตีเข้ามาครับลดลงนะครับเหลือร้อยหนึ่งนะครับอืมตีไปเลยครับอีกนานนะครับกว่าจะเดี้ยงนะครับลงมาแล้วครับผมสร้างมาเรียบร้อยนะครับผมตามจำนวน monster ฝ่ายตรงข้ามและลงได้เลยนะครับดูดเอา Stardust มาใช้นะครับปึ้ง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ monster ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วครับลงมาก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ยูเซทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดมันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อ่าที่เหลือไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเราก็อยู่เฉยๆนะ อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ double summon ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ทิ้งไปเรื่อยๆนะครับรอปิดเกมไปแล้วกันนะครับเราเหลืออีกสามใบสุดท้ายละ อ่าอันนี้ผมว่านะครับผมหมอบเล่นๆอยากจะบูชายันครับไม่มีอะไรนะครับ ครับ Junk Archer นะครับอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับซึ่งเราคงไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับอีกนาน อ่าตีเดี้ยงไปนะครับเข้า turn จั่วการ์ดมานะครับตุนของไว้เรียบร้อยผมได้ combo ครบแล้วนะครับรอตาหน้าปิดเกมครับ เอาละครับทิ้งนะครับผมทิกกี้ลงไปนะครับพลังโจมตีนะครับช่องทางลับนะครับผมตามด้วยอยู่ในแท็กสองใบนะครับ อ่าและตามด้วย Anti Magic Arrow ปิดเกม เอาละครับเรียบร้อย โอเคนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่า deck นี้นะครับผมหาของจากอะไรบ้างนะครับเอฟเฟกต์ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกนะครับผมพิสมานะครับอย่างที่บอกครับการ์ดใบนี้นะครับผมต้องอัญเชิญโดยการบูชายัญ monster สามตัวนะครับและสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมาได้เลยนะครับไม่สามารถอัญเชิญด้วยวิธีอื่นได้ครับพอการ์ดใบนี้หงายหน้าในสนาม monster ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียความสามารถนะครับหนึ่ง turn เนี่ยเราสามารถเอา monster ฝ่ายตรงข้ามมาสวมให้การ์ดใบนี้นะครับสวมได้สูงสุดแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ monster ตัวนี้พลังโจมตีนะครับผมจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ monster ที่มาสวมใส่ให้การ์ดใบนี้นะครับอ่าเมื่อกี้เราสวมสตาร์ดัสไปก็บวกเพิ่มโจมตีไปอีก สองพันห้าร้อย นะครับก็โหดไปเลยนะครับ ทิกกี้นะครับผมก็สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบอัญเชิญแบบ special เข้ามาได้ในสนามนะครับอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ ส่วนอ่ะ เริ่มไปครับผมพิทมานะครับผมก็จะได้จาก starter นะครับผมของเอสฟิดิกนะครับตามนั้นไป ทิกกี้นะครับ อยู่ในชุดของ Vision of Ice นะครับใครไม่มีทิกกี้นะครับผมไปหา monster ที่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษมาได้ให้ได้นะครับแบบไหนก็ได้นะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยมันมีเยอะนะครับ อ่านะครับ ตัวตลกนะครับตัวนี้นะครับผมก็อยู่ในชุดของอ่า Banshee of Chaos นะครับ ย้ายข้ามไปนะครับผมหนูนะครับอ่า อยู่ในชุด Age of Discovery นะครับความจริง monster ประเภทนี้เอฟเฟกต์ประเภทนี้เยอะมากนะครับหลายอย่างเลยนะครับที่มีเอฟเฟกต์ประเภทอ่าถ้าเกิดถูกทำลายขึ้นมาเนี่ยสามารถอัญเชิญพิเศษจาก จากไหนก็ได้ครับผมเข้ามาในสนามนะครับ เยอะมากนะครับ ก็ถ้าจะจำไม่ผิดนะครับผมก็จะมีพวกมังกรพวกนั้นนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะก็อันนี้แนะนำไปหาเองดีกว่ามันเยอะจนไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับเยอะโคตรๆเลยนะครับ อ่ะข้ามไปก่อนนะครับหนูนะครับผมอันนี้อยู่ในชุด Age of Discovery นะครับส่วนกราฟใบนี้ครับผม Cosmic นะครับอยู่ในชุดของ Element Electric Overlord นะครับอือฮึอ่านะครับ Anti Magic Arrow Trap Hole พวกนี้นะครับผมกำแพงใหม่นะครับอยู่ในชุดของอ่าโอเค Banshee of Chaos นะครับตามนี้ไปโอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมมีอีก deck หนึ่งที่ ผม deck นี้ผมค่อนข้างจะชอบเล่นนะครับผมเพราะ
I fight for my friends.
ว่า
When Team five D's needs a win, they turn to me,
รู้สึก ว่า safe ผมรู้สึกว่ามัน safe ที่สุดแล้วล่ะในหมู่ deck ที่ผมใช้ฟาร์มยูเซนะเพียงแต่คะแนนอาจจะไม่
Crow.
over เหมือนกับสอง deck ที่ก่อนหน้านี้มานะครับแต่ผมใช้ deck นี้ในการฟาร์มนะเพราะว่าผมรู้สึก safe ที่สุดนะครับนั่นคือ deck อามาโซเนะครับผมใช้อามาโซเนะครับผมเล่นคู่กับลานะครับซึ่งผมไม่มี skill นะเพราะผมอยากจะฟาร์มคออาตัวพี่คอเรานะให้เลเวลสูงๆนะครับอ่าและเกิดซึ่งถ้าเกิดเราเล่น deck นี้และใช้มาลิกเล่นนะครับผมฟาร์มยูกิเนี่ยไอ้ฟาร์มยูเซเนี่ยรับรองว่าฟาร์มง่ายกว่านะพลังโจมตี over แน่นอนนะครับแต่เผอิญแม้ผมไม่อยากผมอยากจะมาฟาร์มอ่าพี่คอเรามากกว่านะครับก็เลยประมาณนี้ไป ลักษณะง่ายๆนะครับผมก็คือจะเป็นพวกออนสลักนะครับผมตามหลักปกติของ deck สายอามาโซเนะนะครับใช้อามาโซเนะ Princess นะครับผมในการ search หาออนสลักให้เร็วที่สุดนะครับออนสลักไม่ขึ้นก็เอาแมวนะครับผมวาง top deck นะครับเพื่อหาของต่อไปนะครับแน่นอนนะครับผมก็การ์ด gain life monster นะครับผม Golden Ladybug นะครับเอามา gain life เยอะๆนะครับเพื่อให้ลาพลังโจมตีสูงๆให้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ตามด้วย Heat Heart นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้ลาตีทะลุ damage นะครับผมเพื่อปิดเกมในทีเดียวนะครับ โอเค deck นี้มี concept ประมาณนี้นะครับว่าแล้วไปดูดีกว่านะครับ deck นี้ผมจะทำไว้สองคลิปนะครับผมรีวิวสองรอบนะเพราะว่าจะได้เข้าใจ step การเล่นถึงดับหนึ่งด้วยครับ เอาละครับ โอเคนะครับ ก็แน่นอนนะครับผม deck อานามาโซเนะเนี่ยยังไงยังไงหัวเดตินขาดนะครับผมภาวนาให้ออนสลักขึ้นเร็วที่สุดนะครับใครไม่มีอาจจะใช้ความจริงอ่ะจะใช้ skill ลาก็ได้นะผมมีอามาโซเนะ Princess นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับแน่นอนลงอามาโซเนะ Princess นะครับผม search ออนสลักขึ้นมานะครับจากนั้นหมอบตั้งป้องกันไว้เลยครับ ตีไปเล่นๆนะครับผมมามีหุ่นไล่การ์ดแต่ตาแรกแล้วนะครับ Tuner มาแล้วนะครับอ่าไอตัวนี้เลยนะครับผมไอตัวนี้ที่ deck ที่บอกหน้าก่อนนั่นนี้ครับผมที่เราแพ้ทางนะมันสามารถตี monster ทุกตัวที่อัญเชิญแบบพิเศษได้หมดนะครับ อ่า Junk Berserker นะครับอีกหนึ่งตัวที่สร้างความน่ารำคาญให้กับเรานะครับ ลงพลังโจมตีโดนไป สองพัน นะครับเปิดหนึ่งใบนะครับผมอัญเชิญนะครับอามาโซเนะ Queen นะครับผมเข้ามาสนาม ทำไงให้อามาโซเนะ Queen ขึ้นเร็วที่สุดก็ดีเหมือนกันนะครับอ่าโดนตีไปห้ามเปิดนะครับโอเค พอเราไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วนะครับเราก็ตีไปส่วนตัวนี้มันไม่สร้างความเสียหายอยู่แล้วตีเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้เราติดหุ่นไล่กานะตีเท่าไหร่ก็ติดหุ่นไล่กาหมดเลยครับ monster พลังตีสูงสุดของเรานี่คือเตรียมตัวโดนปิดได้เลยนะครับไม่ได้ตีแน่นอน เอาละครับที่เหลือก็ต้องหา Golden Ladybug มาเกอะไรเรื่อยๆนะครับ เขาเธอนะครับลง อามาโซเน Princess ครับ search หาของนะครับจะได้มีการ์ดครบไวๆนะครับตีนะครับผมโดนไปสองร้อยไม่มีปัญหานะครับ ตีไปนะครับ search การ์ดนะครับผมคือต้องการให้หมดกองไวๆแหละหลักๆไม่มีอะไรครับเพราะว่า tuner deck ของยูเซเนี่ยค่อนข้างจะจั่วไวนะครับ จั่วไวมากเลยนะครับ Golden Ladybug ครับใบที่หนึ่งมาแล้วนะครับตีไปนะครับ รีมูฟไปครับตีอีกทีครับ แล้วก็ปล่อยนะครับผมลงสุสานไปตีจับ move ต่อยครับดูซิว่าจะเกิด move monster ไปหมดแล้วจะหาอะไรจะขุดอะไรมาเล่นนะครับเรานะครับ เขาเทิร์นจั่วการ์ดนะครับ ตีอีกทีครับรีมูฟไปนะครับ ทิ้งการ์ดไปครับการ์ดเกินครับ อ่าครับ Golden Ladybug ต่ออีกทีนะครับผมอันนี้ life ผมเหลือแค่นี้นะผมก็ขอเก life ตัวเองเยอะขึ้นนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยตั้งโจมตี ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเขาหวดหนักมาทีเดียวอาจจะพลาดท่าเสียโอกาสเดี้ยงได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ทิ้งการ์ดไปเรื่อยๆนะครับการ์ดเกิน life ผมผมก็เพิ่มมาขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ตีต่ออีกทีครับจับหมูไปนะครับ อ่าตีอย่างเงี้ยครับผมออนสลักมานะครับผมก็สบายนะครับ เด็กนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งกับดักนะครับ เอาละครับ ไม่ synchro ด้วยนะครับ synchro ไม่ได้เหรอหรือยังไง ตีต่ออีกทีครับรีมูฟไปนะครับ ตีทีครับรีมูฟต่อนะครับอย่าให้เขามีพาหนะนะ เดี๋ยวเขาไปทำอะไรน่ารำคาญมาอีกทีนะครับ โอเคตอนนี้ผมเหลือหนึ่งใบแล้วแต่ผมเกณฑ์ไล่รัวๆนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเอฟเฟกเราใช้ skill เนี้ยใช้ deck เนี้ยแล้วให้มาลิกเล่นนะครับแล้วใช้ skill ลาฟาร์มอ่ะน่าจะฟาร์มง่ายนะครับ เพียงแต่ผมทำไม่ทันจริงๆนะครับ ลงลานะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมตามด้วยอ่า Heat Heart นะครับผมเพิ่มพลังและ Anti-Magic ห้ามเปิดการ์ดนะครับตีปิดเกมนะครับ อ้าวละครับประมาณนี้ deck นี้ผมค่อนข้างจะฟาร์มอ่าตัวยูเซเนี่ยค่อนข้างจะ พิ้วนะครับผมค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะไม่เคยแพ้นะ อาจจะแพ้บ้างนะครับผมบางครั้งแต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยผมประมาณว่าสู้สิบครั้งนะครับผมก็ชนะครั้งชนะแปดครั้งนะครับผมแพ้สองครั้งนะ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ win rate นะครับ เพราะผมก็เอา deck นี้ไปฟาร์มหลายทีละ โอเคนะครับเริ่มต้นเอามาเซเนปินเซตขึ้นมาแมวก็ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะ โอเคออสลักมาแล้วนะครับ หมอบไปเรียบร้อยนะครับ ยูเซเป็นอีก deck นะที่คอมสามารถทำ โอ ที เค เราได้นะครับผมต้องระวังด้วยนะครับ อ่าปึ๊บ ครับ ให้เรียบร้อยนะครับอัญเชิญมาตีนะครับผมโดนล็อกนะครับงั้นเอาอามาโซเนตีไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมพลาดนะความจริงต้องตีไปก่อนแล้วใช้ไม่ใช้เฟกนะครับ อ่าจับ move ไปนะครับ ยูเซถ้าเกิดไม่มีการ์ดให้ move นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ อุชิยันนะครับ จังวอริเออร์ครับ เอาละครับ จูเนอร์อีกทีครับเป็นจังเบอร์เซอร์เกอร์นะครับ อ่ะโดนครับอืมพอเทิร์นนะครับลงมอนนะครับ ตีโดนปิดนะครับอ่าตีครับไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับเอฟเฟกต์นะครับผม โอเคนะครับ เอาละครับ Golden Ladybug หนึ่งตัวนะครับผมมาแล้วตีจับหมูไปเรื่อยๆนะครับตีจับหมูไปอีกทีนะครับยูเซนี่ถ้าเกิด monster ธรรมดาเนี่ยตั้งป้องกันเมื่อไหร่นะครับผมพลังโจมตีไอ้พลังป้องกันไม่เกินหมื่นไม่ไม่เกินพันนะครับผมตีได้สบายใจเลยครับ ถ้าเกิดเรามี monster พลังตีมากกว่าหนึ่งพันนะเจอ monster ป้องกันของยูเซนะครับต่อยได้เลยครับ อ่า move ไปนะครับแต่นี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมเราก็รอเกมอะไรไปเรื่อยๆนะ รอให้การ์ดเราใกล้หมดกองนะครับ เอาละครับ เหลือเจ็ดใบนะครับอันนี้ผมต้องตีให้อามาโซเนะบูแมนนะครับผมตีตีไปบ้างนะครับเขาจะได้ทิ้งการ์ดนะครับผมเอา monster มานะครับให้การ์ดมันหมดกองไวๆขึ้นนะครับเพราะว่า <coughs> เพราะว่าตัวยูเซเนี่ยเขาจะหมดกองแล้วเนี่ยไอตัวจูนิ่งครับผมของเขาเนี่ยใบเนี้ยเวทเวทมนต์ใบเนี้ยมันโกงมันโกงมากนะครับ อ่านะครับเห็นไหม move ไปนะครับผมรีมูฟโซนนี่มีสิบใบเลยนะครับ เนี่ยไอจูนิ่งมันขี้โกงนะครับผม โอเคนะครับ เราก็เกไลท์ต่อไปนะครับตีจับ move ไปนะครับ โอเคนะครับ ลงลานะครับ การ์ดการ์ดปั๊มพลังนะครับ Anti-Magic Arrow นะครับ ตีจ้ะเพราะว่ายูเซเขาหมดกองแล้วครับผมผมเลยต้องปิดเกมนะครับตามนี้ไปนะครับ อ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าใช้การ์ดจากชุดอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ลานะครับผมได้มาจากอีเวนต์นะครับผมก็สามารถได้จาก Limited Edition นะครับผมก็ได้จากอีเวนต์นะครับผมของแจกพิเศษนะครับ อ่า Amazon Princess นะครับอันนี้ก็ได้จากอีเวนต์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับรอใหม่กลับมานะครับผมหรือไปใช้ตั๋ว R ตั๋ว ยู อาร์ นะครับผมแรงนะครับผมไปรีได้นะครับเสียดายของเหมือนกันนะ Amazon Queen นะครับผมอันนี้ได้จากไมค์นะครับผมเลเวลสี่สิบห้านะครับ เลเวลสี่สิบห้านะครับผมถึงจะได้มานะครับ อ่าครับ Amazon Fighter นะครับอันนี้ก็ได้อยู่จากไมค์นะครับผมสามารถตี drop จากไมค์ได้เลยนะครับ แล้วก็แมวนะครับผม แมวนะครับ drop จากอิชิสึนะครับไปหามาได้นะครับ Golden Ladybug นะครับ อ่าโอเคอยู่ในชุด Volcanic นะครับ Anti Magic Arrow นะครับผมก็อยู่ใน Pandora นะครับตามนั้นไป โอเคฮีท่านี้ได้จาก starter นะครับส่วนการ์ดกับดักมาโซเน่นี่ก็ drop จากไม้นะครับออนสลักนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในชุดของโอเคนะครับอยู่ในชุดของไอ้ นี่ไปนะครับ อากิใช่ไหม อ่าครับผมอยู่ในชุดของอากินะครับผมเกือบกดละเก็บดองเพชรไว้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับผมสาม deck หวังว่าจะคงจะมีใครบางคนจัดได้สักหนึ่งใน deck นี้นะครับเพื่อใช้นะครับ อ่าความจริงอ่าความจริงนะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงครับอีกหนึ่ง deck นะครับผมที่สามารถฟาร์มได้สบายๆนะครับผมก็ deck ปาวานนะครับ deck ปาวานนะครับ ปาวานเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ดีเลยนะครับที่ถ้าเกิดเราลงปาวานกับซีสเตลนะเหมือนกับชนะแล้วนะครับเกมนี้นะครับ เพราะว่าตัวปาวานเนี่ยไม่เก่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมปาวานตัวนี้นะอ่าเพราะว่าเอฟเฟกต์ของยูเซเนี่ยเขาจะเลือกเป้าหมายที่ target เดียวขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดเรามี monster ที่ป้องกันเอฟเฟกต์นะครับผมเป้าหมาย target เดียวได้ขึ้นมาเนี่ยเรากดใช้นะครับผมก็จบแล้วนะครับเราก็สบายใจไม่โดนอ่าอะไรแปลกๆนะครับ โอเคนะครับปาวานเนี่ยไปลองใช้ได้นะครับจัด deck คู่กับปาวานนะครับผมแล้วตามด้วยซีสเตลนะผมมั่นใจว่าน่าจะสบายนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรอีกไหม อืมไม่มีแล้วครับผมก็วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมหากใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ